ใหญ่ฝ่าตัวแรกใหญ่ฝ่า
ผัวเมีย
ไม่เน้นปลาไม่เน้นคนเน้นปลา
เออ เอา เอา อันนั้นหน่อยเขาจะได้รู้เราชุบมือเปิดไหม
นั่นแหละ
แจ๋ว แจ๋วแจ๋วเยี่ยม
อู้ดึงอย่างแรงเลยว่ะ
ไม่ได้กันเองใช่ไหม
ฮะ ฮะไม่เฮ้ยทำไมไปนู่นน่ะเดี๋ยวนี่ย้อน
ดึงมาดิ
เอาทางปลาก่อนเดี๋ยวมันจะเสียกัน PE ไม่ใช่เหรอ
PE ดูไป
ฮะ ใส่กับพวนไหม กดแรงอยู่เนาะ
แรง
สวิงเราอยู่ไหน ฮะอะไรอ่ะ
ตกไปปลาเกยปลาเบ็ด
เอาเดี๋ยวค่อยเอาผ้าเขียว
วิ่งเข้าไปไหน
สวิงอยู่นี่
ตรงตูด
โทษทีครับโทษที <laughs> มองแต่ปลามองแต่คนปั่น ลุ้นอยู่
เกี่ยวกันใช่ไหมโด
เกี่ยวกันมาทั้งไหมขวามา
ครับเดี๋ยวเอานี่ก่อน
มันเยอะนานจังวะ
เอาตัวที่มัน
มันดึงแรงอยู่เนาะ
ไม่เขาคัดไว้ตรงนี้ไงปั้วโอ้โต
แต่มันดึงแบบกระตุกกระตุกอะปลาอะไรไม่รู้
คนละตัวกันหรือเปล่ามัน
ถึงแล้วถึง
โอ้ลูกปลาแล้วเนี่ย
นานจัง
ฮะ
เว้ย
อะไรอ่ะไอ้หลามเหรอ
ปลาหรือเปล่าเออใช่ไอ้หนัง
ฮะ
ไม่ได้ก็ไอ้
ทรงเหมือนคือ
คนละตัวหรือเปล่า
ไอ้หลามปะวะ
ไม่ทำไมนานจัง
เดี๋ยวตื้อเดี๋ยวดิ้นเดี๋ยวตื้อเดี๋ยวดิ้นน่ะไอ้หลามปะ
มัน
แน่นอน
บอกไม่ถูก
ใช่เปล่าไม่ใช่มันคนละตัวกันเหรอ
ฮะ ไม่รู้ดิมัน
ไม่ดูนานจังอะ
มานี่แหละมานี่แหละพันมานี่แหละ หลังจากเห็นปลายังอ่ะเตรียม
เห็นแล้วครับ
ปลาอะไร ขาวขาว
ไม่รู้ ขาว
มันนานจังวะ
โอ้มีสีสัน
วิ่งไปสร้อยแน่นอนไอ้สร้อย
โซ เหลือง
ทันกันไหม
อะไรวะ
ไอ้เหลืองไอ้สร้อยสร้อย
ไอ้สร้อยเหรอ ฮะเอ้ยเห็นหน้าแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ใช่โซใหญ่
ใหญ่
โอ้ย
พันกันอยู่ไอ้โซ่ตัวนี้ ทำช่างมันเอาปลา
มานี่ก่อนเอาเข้ามาก่อนเอาเข้ามาก่อนเอาปลาเข้ามาก่อนครับ
ไอ้โซ่ตัวนี้
พันแต่ทองเรือ
ของใครบ้างนี่
ตายแล้ว
ใครบ้างนี่ อะไรเอาปลาก่อน
ปลาก่อน
ตัวเบลอเลยอ่ะ
อย่าเอามือแย่เอาครีม
ไม่ปลดเอ็นสีชมพูให้หน่อย
ไม่ใช่เย็นสีชมพูนี่อันนี้
ไม่รู้จะเอามือแหย่เลยเมื่อกี้
ไม่นั่นน่ะเอ็นสีชมพูอยู่ขอบสวิงอ่ะ
โอ้ย ดูฟันนี่ฟันเหมือนคนเลยอ่ะ
โอ้ยโซ่ตัวนี้เพิ่งเคยเห็นว่ะ
ใช่
นี่แหละไม่ก็ที่อยากจะออกมาเจอก็แบบนี้ไงถ้ามันคล่องใจไง
เมื่อกี้มันสมอหลุดมาบักกินเลยปลา
ใส่ละ
ทุกใช่ไหม
ใช่ฟุก
ฮะ ฟุกครับ
อืม
อยู่ใส่ละโอ้โห
คิม ตกอย่างในนี้
อย่านะมัน ตอนนี้มันแกล้งเหมือนไม่มีแรงนะ
มันดึงแรงไหมดู
ดึงแรงเลย
แต่ว่าที่มันฮึดแป๊บเดียวนะมันฮึด
เกือบร่วงแล้ว
ไม่สายเราใหญ่หวดอย่างเดียวโอ้ดินแรงจัง
โอ้แรงจริงนะ ถ้าจับไม่ทันตกน้ำเลยนะมันหลุดออกแล้วอ่ะ
ใช่
เขาคัดไว้ตรงนี้อ่ะแกล้ง
แล้วมันดึงออกอย่างนี้อะไรมันดึงออกกระชากออกผมยังไม่รู้
ผมพวดมาผมติดตะกร้า
ไม่รู้ว่าปลาอะไรเลย
ยังดีเรียกมันตื่นทันไอ
ใครจับทันอ่ะเมื่อกี้
ไม่รู้ฟ้าคันฟ้าคนแหละฮะ
โดน่ะ ไอโดมันตื่นทันเมื่อกี้
เออ
เอาผมเลยนะ
โยโย่เลยแหมคุยกันไปถึงไหนไม่รู้ลืมเลย
ลืมเรื่องคุยเลย
<laughs> มันเขย่าคันนะโอ้โหกระพวน
อะไร
โอ้โหตาสว่างเลย
มันมองไม่เห็นเลยเนี่ย
ตาสว่างยายชอบเลย
มันอยู่ตรงไหน
เอาแล้วเนี่ยอ้าวคนข้างหลังก็ตื่นเหรอครับ
ตื่น ไปไหนมาจะไม่นอน
อยู่ไหนนะเบ็ดเนี่ย
ดึงให้ตึง
ดึงแรงมากเลย
เดี๋ยวดูคันนี้กัน
ตัดก่อนไหม
โอ้ไอ้โต๊ะตัวนี้ตัวเบ้อเลยอะ
ตัวใหญ่
ตั้งแต่ตกมาเพิ่งเคยเจอ ไอ้โก้ ครับ วันทะเลนะครับเรียกนะครับ
เอาแล้ว
แต่เรียกมันเพราะๆหน่อย
กลืนนี่
มันทะเล
ไอ้นี่เป็นสาย NIP
ก็น่า
จับอันนี้โชว์กันนี่ ปลานะใส่อย่างนี้สิ ฟันนะ
ของแท้เว้ยโอ้ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดกดกด
ก็เอาแล้ว
เดี๋ยวสวิงสวิงสวิง สวิงสวิง
ไอ้แกมานี่มานี่มานี่โอ้เล่นแล้ว
เดี๋ยวเอาปลาออกก่อน
เดี๋ยวนะ
ค่อยๆเด้อปล่อยวิ่งด้วยเด้อให้มันวิ่งออกด้วยเด้อ
โอ้ปล่อย เอาละ
เอา
กดตัวเบรกนี่
ไม่ใช่ตรงนั้นนะเบรกเบรกตรงมือนะ
มัน มาเป็นเอาปลาออกจากนี่แล้ว
บุดเด้อ
เอาหมุน
เดี๋ยวสวิง
อย่าให้หวานมากไปแล้วเว้ยได้ไหม ตัวนี้กดเว้ย มันแก้ว โอ้ย
เบรกก่อนนะ
ระวังมันสีท้องเรือเด้อโอเด้อ
เอาเดี๋ยวไปเบ็ด
เพราะว่าปลามันลอดท้องเรือแล้วลูกเด้อ ใจเย็นเด้อ เอ้าทำไมไม่มีเสียงไม่ได้เปิดเสียงไว้ที่แรกอะ
เปิด
ฮะ
เปิดแล้วก็เพิ่งปิดมันก็จะเอาเสียงขึ้นมาดู
เหรอ ไม่รู้เลยสนใจฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็เอาเคลียร์กันเอานะครับ
มันกลับมาเปล่าดูเอ็นด้วยกลับมาสตาร์ทไว้เปล่า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอ็นขึ้นไหม
ขึ้นไหม ไปแล้วโอ้นี่เอาอีกตัวคู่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 
ไปแล้วเอง
เข้าคู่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 
หัวเมีย
เอ้ยโอ้ยหย่อนสิ
ปลาพวก หยด
เดี๋ยวแก้วมาเลย
เนี่ย ไม่พอจะตักแล้วหนูหย่อนไงลูก
เดี๋ยว
เออนะเข้าแล้วเอาเลย
อย่า ยกปลาหนี
มาคู่แล้วแพ็คคู่แพ็คคู่
โอ้
โอ้
โหใช่หรอก ปลามันหนักเลยเซ
ไอ้โซคู่โซคู่
ตัวเบ้อเลย
ไม่เกี่ยวกับเมานะ
ไม่เกี่ยวกับมัน
เด้อ
เอ้
ไม่
ย
ใช้นี่สิ
บอกแล้วคนเซียนก็ต้องได้คู่
เอาวะ
ข้างหลังครับหย่อนนะครับ
เพิ่งเคยเจอ
เหยื่อไม่มีมาเอาเหยื่อ
โอ้อย่าจับปล่อยเลย พ่อปลดให้
นี่สินี่พ่อปลด
เด้อเห็นไง
ยกได้ยกได้
ยกได้
เป็นสายอะไรวะยก เอา
ตัวนั้นน่ะไม่
เดี๋ยวลองไต่
เอาจับของเขา
ต้องห่วงเลยอันนั้นสลิง
เอา ยก
ไม่อยากมีส่วน
เบ็ดหายเหรอเบ็ดหายไปตัว
จับดีๆ
ไปหาเออช่วยเป็นหายตัวหนึ่ง
หายขาดตัว
จับดีๆโอ
นี่เอายกขึ้นลูก
หันหน้าด้วย โอ้โหเพิ่งเคยเจออะไรนี่
เอา ยกขึ้น ถ่ายรูปให้มันหล่อๆหน่อยสิ
ที่เราต้องการ
โอเค แจ๋ว
โอ้มีไซส์เลยมีไซส์
โอ้
นี่มันกดแรงดีเนาะ
เฮ้ย
โหกด
กดแล้วรีบเอาลงไป
เอาเร็วๆไว้เข้าหลุมแล้วเข้าหลุมแล้วเดี๋ยวเรือปัดหนีอีกเอาข้างหลังอัดแล้วครับเอา
โอ้ย เหลือ
ใจเย็นๆใจเย็น เดี๋ยวกล้องไปกล้องไปเดี๋ยวกำลังเคลียร์ข้างหน้า
เดี๋ยวนะ
ใส่นี่
ไม่เคยเจอ
ติดแก้มเรา
บิดดิลูกบิดบิดบิด
เลยด้วยนี่เนาะ
บิดมั้งนี่
เออ
ลองเอาไปวัดกับตัวนั้นดิ
ถ่าย
เอาวัดกันอีกแล้วเดี๋ยวป่าเขามาโชว์
คู่มาคู่มาคู่นี่ จับสองเลยไม่ได้เหรอ
จับสอง จับสองเลยเหรอ
เออ เอา
ตัวนั้นตัวใหญ่กว่าใช่ตัวนั้นตัวใหญ่
ระวังเด้อแก้มคมเด้อ
ไม่กลัวใคร
จิ้มเลยเจ้าแก้ว
เราผู้อยู่เบื้องหลังใช่ไหม
เฮ้ยตัวเท่ากันปะไอ้ผัวเมียมันเหรอ
อยู่หลังความสำเร็จ
ตัวนี้ใหญ่ฝ่าตัวแรกใหญ่ฝ่า
ผัวเมีย
ไม่เน้นปลาไม่เน้นคนเน้นปลา
เออ เอา เอา อันนั้นหน่อยเขาจะได้รู้เราชุบมือเปิดไหม
นั่นแหละ
แจ๋ว แจ๋วแจ๋วเยี่ยม
อู้ดึงอย่างแรงเลยว่ะ
เพิ่งเคยเจอ
มันคอกเดียวกันนะเนาะ
กดกิ๊บลูกหมุนออกก่อนมาด้วย
เออ
สุดยอด
ของกูน่ะสีชมพูน่ะ
โอ้โห
สุดยอดเลย
เดี๋ยวมันจะพังเยอะกว่านี้
กดกิ๊บลูกหมุนเอาตัวเบ็ดออกมาก่อน
เอา
สวยงาม
ตัวแค่นี้ลอกวิ่งแล้วอ่ะ
แรกจะเอามา
โอ้ยอด
เอา ยาวๆครับยาวๆชมกันยาวๆนะครับ
เพราะว่าเหยื่อหมดแล้วไงก็เลยวัดดูมันก็สู้
น้ำพึ่งใสสมอพึ่งตึงนะครับหย่อนลงแป๊บเดียว นะครับ
ไม่โด
ผมวางถ้วยนี้ไม่ได้
สวิงเหมือน สวิงสวิงสวิง
งั้น ไม่ได้ยิน ถ้างั้นไม่ทันผมหรอก
เบรกมันเบาไปเปล่าเลยขึ้นไปหน่อย ปิดหน้ารอกเข้ามาหน่อยไอ้ปิดเสียงมันน่ะปิดเสียงน่ะอยู่
ไม่
เสียง
ข้างมือ
น่าเฉยมันขึ้นอยู่
ขึ้นปะ
ถ้างั้นไม่ทันผมหรอก
ขึ้น
สู้ปะ น้ำหนักเหมือนตัวเอ้ย เฮ้ยอย่านะ มันตักไปนู่นแล้วอิ่มแล้วเลยมาม่า
โอ้ยมันวางไม่ได้มัน กำลังอร่อย
หนักว่าไง
หนักขนาดนั้นหนักของแท้นะคันนี้มันแข็งด้วยนะ
เนี่ยมันมองยากมันคันแข็ง
มามันขึ้นมาตรงๆ
มัน เหนียวเลย
โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราปลาโบ๊ะ
โอ้
เดิมใช่ไหมไหน
งามงามงาม
เหมือนเดิมใช่ไหม
ครับครับครับ ไอ้อะไรวะ
ไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะ
ตัวขาวอ่ะ
โอ้ยโซะ
มา
ใส่เดิมคอกเดิม
เลือกออกเดิม
โอ้
โอ้สุดยอด
ย ได้ดึง
โอ้หนัก
คนละตัวแล้วเว้ย
ดึงไม่ทันโอ้มาผมอีกหกอ่ะยา
เอาปลุดเลย
โอ้เจ้าของตื่นเลยนะเจ้าของคัน
สะดุ้งเลยแหละ
ไม่เปลี่ยนเหยื่อไปเมื่อกี้นี่เอง
เจ้าของคันสะดุ้งเลย
โอ้ใส่อย่างงี้งามเนาะ
โอ้สุดยอดเลย
เนาะ ใส่อย่างงี้ดึงลอกวิ่งเนี่ยก็งามแล้วเนาะ
โอ้มันดังกว่าเสียงกระดิ่งอีกนี่หว่า
งั้นไม่ทันผมหรอกผมไม่ได้วาง
ติดมืออยู่ <laughs> เอ
อ๋อติดมาม่า
เอ
ไอ้สีขาวนั่นสีขาวนั่น
เอ ตั้งหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอ ในบรรยากาศ
อันนี้สองตัวนี้
นะ ใส่ลงตะกร้าไปแล้วเอ้ยใส่
นี่อยู่ปากนี่ตื้นๆนี่เอ็กนี่เห็นไหมขาวๆเห็นก้น
ในลังไปแล้ว นี่ตัวขาวๆนี่ผมว่าเออนั่นน่ะนั่นน่ะ มันกลับ
มันทะลุเหรอ
ติดฟันติดฟัน เห็นปะ
เออมีตัวอยู่
อยู่ข้างในนี่
ห่างๆหน่อยก็
แย่ไม่ได้ไงฟันในโซ่มันพอ
และให้ทอนน้อย
นี่
มันโตแล้วมันมีฟันนะ เห็นปะ
เห็นดิ
แล้วโดนล้วงเลยนะ
จะล้วงแล้วนั่นเห็นฟันไหมมันแข็งโป๊กเลย
เอ้าไม่มีเบ็ดแค่สองตาไม่ใช่เหรอ
ก็สองตา
เออทีนี้ออกแน่นอน
สามตัวสองตาไง
สาม
ไม่มัดโอ้
สีขาวอีกอันหนึ่ง
ยไตเหรอสามตัว
ก็สองตาเขาปลดออกแล้วสองตาแล้วยังเหลืออีกตา
ยังมีมัดด้วยเหรอสามตาเลยเหรอ
เออนี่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 ฝั่งนี้ นี่แจ๋ว
ไม่มัดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับเออเห็นหน้าหน่อยไป
ฮะไม่ใช่นะเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้โอ้ย
แสดงว่าติดปากมันมา เดี๋ยวโอเปิดมาเปิดรัง
เออ
ไอ้ที่มันขาดของออโร่ที่แรกป่ะ
ไม่ใช่แบบสีขาวไม่มีใครใช้
ไม่ของเขามันมีอยู่
ไม่เป็นไอโอไงตัวหนึ่ง
เหรอ
ใช่
ไอ้ที่
ขาด
โอ้
มันขาดแล้วมันลงไปที่แรกที่ว่ามันขาดอ่ะเออ
ใช่ ใช่ นี่แหละ
ที่ว่าเฮ้ยขาดได้ไงวะที่เราบอกว่ามันขาดได้ไงวะ
มันเอามาคืน
เออ
มีอย่างงี้
<laughs> ไอ้ที่ว่ามันขาดอ่ะที่ลงไปเลยเฮ้ยมันขาดได้ไงอ่ะน่ะ
แต่มันได้ปลาเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันได้ปลาเนี่ยตัวนั้น
ได้ปลา
ไม่ที่เอาขึ้นมา
อ๋อ
ที่เอาขึ้นมาที่ว่าเหลือแต่ตะกั่วขึ้นมาน่ะนั่นมันสายมันหายไปได้ไงน่ะ แล้วเราบอกว่ามันขาดอ่ะ
หายไปตัวหนึ่ง
มันชอบกินตอน
เดี๋ยว
กดอย่างแรงเลยนะ
เปิดไฟก่อน มันก็มามันสไตล์เดียวกันเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่โอ้แต่ของผมงัดไม่ขึ้นเลยตอนนี้ แรงกว่าตัวแรกอีก
เดี๋ยว จะเลิดไปนู่น
มันเอาดีดึกๆเนี่ย จะตั้งใจนี่นะ
แรงดีมากเลย
แรงนี่ผมตัวหนึ่งงัดไม่ขึ้นเลยเนี่ย
มันเบ็ดมันขาดไปเลยเหรอ
มันหลุดตัวที่หนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งอะงัดแรงเลยขาดตั้งเลยสลิงขาดเลย
เออ
ไม่รู้โดนโฉบหรือเปล่า
ล้วงไม่ได้ไอ้โซ่ตัวใหญ่มันชอบไอ้นี่
อืม
ปากมันคมไอ้ฟันมัน
สวย
มันฟันคมฟันเลยมันดูดิ
แข็ง
กรามโคตรแข็ง
มีปลาด้วยเหรอเนี่ย เอาจริงด้วย
มีดิ
ตัวที่มันดึงเมื่อกี้นี่ไง
ไง
เอามันดึงไปหากันเหรอ
อืม ใช่
นึกว่ามันทัน
ดึงฟืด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 มันหากันนะ
ผมนึกว่ามันไม่มีอะไร คันนี้ทำไมมันเงียบจังเลยแท้นะ ไม่งั้นเอาเหยื่อไปกินเลยเนี่ย
ขึ้นนะ
เปลี่ยนไปหลายชุดแล้วนะนี่เหยื่อสองคันเลย
น้ำเขาน้ำเช้า
ไปอย่างเงี้ยเยอะฝ่ามือนี่ ไปอย่างนี้นี่
อืม
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยที่เราว่าเฮ้ยมันโตแค่นี้หรือไงวะโตแค่นี้ไงวะนะ พอมาเจอไซส์พวกนี้แล้ว
ตัวนี้ลูกมันเลยเหรอเจอใส่
มันเข้าเลย ถึงว่าผม3-4 คันพร้อมกันปิ้งปิ้งผมรู้จะเอาคันไหนอยู่คนเดียวโอ้ตายเลย
หลับสนิทเนาะ หลับสนิทเหมือนกันแหละ
เรียกผมเอากระเบน
ได้กระเบนมาตัวหนึ่ง
เออ ได้
ไม่เหรอ
กระเบน
ที่ไฟเตะอีลงโมโหปลาไม่กิน โดนตกใจหมดเลย
โอ้ดินลึกเหมือนกันนะ ไม่ใช่
ไม่รู้วะ
โอ้ยอะไรปลาอยู่บนบก้เนี่ยมันจะไป
โอ ยระแวงไปหมดแล้ว
อยู่ไหนล่ะเป็ดตัวนี้ใช่ไหม
คืนเนี่ย
นี่ตัวหนึ่ง
โอ้แรงยิ้ม
อีกตัวหนึ่ง
แรงนะ ผมแรงกว่าตัวแรกนี่คือบอกอยู่กลางน้ำ
นะ
งัดมันก็กระชาก
มา
อู้เราไม่เคยเจอเลยนะจานไซนี้เนาะ
เออ
โอเคครับ
เจอแล้วใส่
สวย
แสดงว่า
เอาลงถังเลยดีกว่ามั้ง
ของเลยได้
ตัวนี้นะแม่ ไม่เห็น
พยายามตาม
เอาออกมาตายตัว
เอ้ยโยโย่
ไม่ผมจับอยู่นี่ปลาอยู่ในมือนี่ มันจะไปไหน
เอาเหรอ ไม่รู้นะ
มันนี่หลุดแล้วไหม
ตัวอยู่ข้างใน
เอาทับโคกหน่อยทับโคกทับโคกทับโคกหน่อยมันมองเห็น ครับมันเห็นยี่ห้อครับ
เราไม่ได้โฆษณาให้ใคร
ใช่ แค่นั้นครับ
มีไฟไหมไฟอยู่ไหน
โอเคโอ
โอ้
ดูเอา
สี่ตัว
ย เอาเงี้ยงออกแล้วเนาะ
เนี่ยออก
กระเบนเนาะ
ออก
ไอ้โซผมเอาขึ้นอยู่แล้ว3-4 ตัวตัวนี้ไซส์นี้
โอ้ไซส์นี้เนาะ แรงดีเนาะ เออ
ตัวนี้คือเลย
คือ
หลับไม่หลับ
เอา เหยื่อ
ถ้าเป็นหลับไม่สนิทเลย
นี่เอาไอ้นี่เนี่ย
ช่างแก้ว
ครับ มีเยอะไหม
เย็น
เอาเกี่ยวให้ผมเลยผมจะได้ปิดมาเดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อให้ใส่ เอาเหยื่อใหม่